หลุยทนไม่ไหว ขอจ้างโมจิโกะยูทูบเบอร์ชื่อดัง มารีวิวร้านตัวเอง
จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ของสดจริง ๆนะคะ เน้นๆ ไข่เต็มคำนะคะ หอยจ้อนี่คือแน่น ๆ อุดมไปด้วยสารอาหารใช่ค่ะ อุดมไปด้วยสารอาหารนะคะ กุ้งซอสมะขามคือของดีมะขามออร์แกนิกกินแล้วจุๆแน่นอน
อะไรกินแล้ว
จีจ๊าดจีจ๊าด
จี๊จ๊าดอ๋อ
จี๊จ๊าด
จี๊
จ๊ะแน่นอน
กินแล้วจี๊จ๊าดแน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนมากันนะคะ กับแหลมเจริญซีฟู้ดค่ะ
แหลมเจ้าแม่มึงดิ
พี่หลุยน้อง
ที่อื่นก็ต้องใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่ซอส โอ้ยนั่นมันธรรมดาครับพอเทปุ๊บนี่
ของจริง ของจริง
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 45 อุดมซีฟู้ดโดนเช็คแล้ว
วัตถุดิบคุณใช้ดีหรือเปล่า
ดีครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อ อันนี้ไข่จิ้งจกฮะ มาอีกแล้ว
เขาต้องมาตรวจพี่เขาต้องมาตรวจพี่
ไอ้ตรวจไม่เท่าไหร่กะปินี่ไอ้เหี้ยเขาไม่หมดสักทีกระปุกเหี้ยนะ